สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง และอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำประเทศไทยตามลำดับดังนี้ วันนี้เวลา 17:31 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าหญิงอังเกลิกา ลาตูฟูอิเปกา ตูกูอาโฮ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงแคนเบอร์รา เครือรัฐออสเตรเลีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรตองกาประจำประเทศไทย ในการมาทรงดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรตองกาประจำประเทศไทย เจ้าหญิงอังเกลิกา ลาตูฟูอิเปกา ตูกูอาโฮ ได้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรตองกาประจำเครือรัฐออสเตรเลียด้วย เวลา 17:34 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายซีโมงปีแยร์ อาดอลเลวอง ผู้ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเบนินประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเบนินประจำประเทศไทยนายซีมงปีแยร์ อาดอลเวลอง ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบนินประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย เวลา 17:37 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเบลมิรูจูแซมาลาตีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำประเทศไทยนายเบลมิรูจูแซมาลาตีได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโมซัมบิกประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียด้วย เวลา 17:43 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเควิน เอ็มไอแซคซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธรัฐเซนคิตส์และเนวิสประจำประเทศไทยคนแรก ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธรัฐเซนคิตส์และเนวิสประจำประเทศไทยคนแรกนายเควิน เอ็มไอแซคได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเซนคิตส์และเนวิสประจำสหราชอาณาจักรและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย เวลา 17:47 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเปาโลดิโอนีซีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทยนายเปาโลดิโอนีซีเคยดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการทูตประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาเศรษฐกิจสาธารณรัฐอิตาลีมาก่อน เวลา 17:50 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนาเคสสิงห์ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยนายนาเคสสิงห์ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอินเดียมาก่อน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบาทพระสงฆ์เนื่องในโอกาสครบ 6 ปีวันกำเนิดสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย วันนี้เวลา 7:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเขตปทุมวันทรงบาทพระสงฆ์เนื่องในโอกาสครบ 6 ปีวันกำเนิดสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย 109 ปีวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเดิมชื่อวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยกำเนิดขึ้นโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2457 เป็นสถาบันแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรวิชาการพยาบาลในประเทศไทย ต่อมาในปี 2559 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติยกสถานะขึ้นเป็นสถาบันอุดมศึกษา และพระราชทานพระบรมราชานุญาตเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายให้ใช้ชื่อว่าสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการศึกษาการแพทย์การสาธารณสุขและวิชาชีพพยาบาลของไทย โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงเป็นนายกสภาสถาบันโดยเป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นสูงที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตพยาบาลให้เป็นนักปฏิบัติเชิงรุกบนพื้นฐานมนุษยธรรม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา 9:36 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางออนาซากิฟเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ นางวราพร ภาทยกุลผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนภาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์นำคณะกรรมการมูลนิธิเตือนภาทยกุลและครูโรงเรียนภาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสิ่งของต่างๆเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 ในโอกาสนี้ครูที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลา 15 ปีและผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนโรงเรียนพาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ในการบรรเลงการแสดงชุดรำถวายพระพรการบรรเลงเพลงนาคบริพัตรสองชั้นทางเปลี่ยนทางบรรเลงครูเตือนพาทยกุลการบรรเลงดนตรีรีไซเคิลและการแสดงชุดระบำสมิระ เวลา 14:03 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุกิจจันทองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นำคณะกรรมการสมาคมสโมสรองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้และผู้บริหารองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้พร้อมด้วยผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลคนสร้างป่าออป.ครั้งที่ 5/2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานสรุปผลการดำเนินงานของสมาคม พลเอกธวัชชัยชวนสมบูรณ์ที่ปรึกษาผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนำคณะอาจารย์หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการและพัฒนาทรัพยากรมหาวิทยาลัยแม่โจ้และผู้บริหารเครือสุภาพรกรุ๊ปเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระธาตุดอยสุเทพองค์จำลองปิดทองกระเช้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรบำรุงผิวกายและกระเช้าผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบำรุงผิวกาย นางพิชามน ปัทมาธาดาประธานเจ้าหน้าที่บริษัทคอสมี่จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทคอสมี่จำกัดและผู้บริหารบริษัทสยามกัญชงอินดัสทรีส์จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำเร็จรูปขนาดกลางและขนาดใหญ่เข็มสำหรับฉีดวัคซีนและหน้ากากอนามัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นางสาวกัญญาพรเกียรติกุลกำจรผู้จัดการแผนกทันตแพทย์สัมพันธ์บริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟประเทศไทยจำกัดและคณะพร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดวาดภาพระบายสีฟอฟันสวยยิ้มใสประจำปี 2565 ในระดับประถมศึกษาอายุ 6-9 ปีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายยาสีฟันและแปรงสีฟันเพื่อพระราชทานแก่โครงการตามพระราชดำริ นายประกายเพชรแหวนเกตอัยการอาวุโสและนายนิพนธ์แหวนเกตเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบทุนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 นายสุรศักดิ์การุณผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศนำคณะผู้บริหารผู้แทนครูโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณจังหวัดสงขลาโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัดฉิมจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสานจังหวัดมุกดาหารเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2565 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในโอกาสนี้ผู้บริหารโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มที่ระลึกเพื่อนำไปมอบแก่ครูผู้เกษียณอายุราชการด้วย
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ผู้ถูกผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่โดยที่จังหวัดนราธิวาสได้แก่ชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ 4410 อำเภอแว้ง 30 ชุด หมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ 32 อำเภอสุไหงปาดี 30 ชุด ที่จังหวัดยะลาได้แก่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 30 อำเภอบันนังสตา 50 ชุด ชุดคุ้มครองตำบลบุดีบ้านจือนือแรอำเภอเมืองยะลา 24 ชุด และที่จังหวัดปัตตานีได้แก่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 44 อำเภอสายบุรี 60 ชุด สถานีตำรวจภูธรสายบุรี อำเภอสายบุรี 60 ชุด จากนั้นเป็นประธานในงานวันสถาปนาครบ 13 ปี โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมอบโล่รางวัลแก่บุคลากรดีเด่นและศิษย์ดีเด่น มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้จบการศึกษารุ่นที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 รวม 30 คน และเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ศิษย์ปัจจุบัน 80 คน ทั้งนี้โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นโรงเรียนแห่งที่ 2 ของมูลนิธิพระดาบสเริ่มเปิดการเรียนการสอนเมื่อปี 2553 มุ่งเน้นให้เยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้ศึกษาเล่าเรียนนำความรู้ไปประกอบอาชีพและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติสุข ช่วงบ่ายองคมนตรีไปประชุมรับฟังสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานณัฐพลอุปปาทาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 3006 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 30 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่บ้านเงาะกาโปอำเภอบันนังสตาเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม และอาสาสมัครทหารพรานอารือรี บูงอตันหยงเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณบ้านปาเระลูโปะอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่ตำรวจและประชาชนที่บาดเจ็บ วันนี้ที่โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจตรีอับดุลรอชะมะสนิงจ่าสิบตำรวจมะไซดีการีจ่าสิบตำรวจณัฐวุฒิปดูกาสิบตำรวจตรีธีรดลสิงห์ศรีสันติและนายมูฮัมหมัดรอฟิตมามะเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูออกปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนบ้านนาเตยเหตุเกิดริมถนนสายโกตาบารูท่าเรือบ้านนาเตยอำเภอรามันจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานผ้าไตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทถวายพระกุศลเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประธานพระวโรกาสให้นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ นำผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 97 รูปถวายพระกุศลเฝ้ารับประทานผ้าไตรและบาทในการบรรพชาอุปสมบท ซึ่งรัฐบาลโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพร้อมทั้งภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 มิถุนายนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 โดยเช้าวันพรุ่งนี้จะจัดพิธีบรรพชาณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและในช่วงบ่ายจะประกอบพิธีอุปสมบทรวม 3 วัดได้แก่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดบูรณสิริมาตยารามและวัดพระยายัง หลังจากนั้นจะได้ศึกษาพระธรรมวินัยณวัดพระยายังตามหลักสูตรระดับนวกภูมิผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคสมทบโดยเสด็จพระกุศลได้ที่วัดพระยายัง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนเบตตี้ดูเมน 2 ช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แบบสหศึกษามีนักเรียน 678 คนและเป็นโรงเรียนนำร่องในการนำคุณธรรมและจริยธรรมมาผนวกเข้ากับหลักสูตรการเรียนการสอนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีการพัฒนาทักษะด้านศิลปะหัตถกรรมอาทิการสานตะกร้าอเนกประสงค์ ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช มีทั้งแบบกินอยู่ประจำและไปกลับมีนักเรียน 633 คน มีการส่งเสริมทักษะที่ครอบคลุมความสามารถของผู้เรียนอาทิ ด้านกีฬา มีนักเรียนได้รับ 3 เหรียญเงินจากการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางร้านค้าที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของนักเรียนและชุมชน ภายใต้แบรนด์แสงเพชร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปีนีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ